อันนี้เราเติมอะมิโนแบล็คลงไปนะคะ ขอดูขวดด้วย อันนี้เจ้าของนาเติมเองนะ ข้าวกี่วันแล้วนะพี่
70 78 79วัน
79วัน ต่อไปนะคะเป็น4Treeค่ะ ครั้งนี้เราใส่2ช้อนเลยนะเที่ยวสุดท้ายโอเค คราวนี้ใช้อินทรีย์ทั้งหมดนะ
ตีทั้งหมด ข้าวไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะครับดูสวยมาก
จ้าวันนี้พี่ชำนาญพามาดูข้าวในท้องนาเพราะว่า โดนนัดเขามาฉีดครั้งสุดท้ายแล้วเราผสมให้ดูไปแล้วนะ พาดูข้าวเลยจ้าพี่ชำนาญเป็นไงมั่ง
สวยครับ สวยมากเลย เมล็ดแต่ง รวงสวยมากเลยอ่ะครั้งสุดท้าย79วัน
79วันเนาะ79วันแล้วครั้งที่แล้วที่เราพามาดูก็คือฉีด4Tree
4Tree ครั้งที่แล้วฉีด4Treeกับอะมิโนโก
อ๋อค่ะ
ทำให้เมล็ดแต่งรวงโตเม็ดใส
เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ
สวยสวย
พี่ดูพี่ยืนยันให้คุณผู้ชมฟังอีกทีดีคะว่ามันเป็นยังไงมาก
สวยสวยมาก รากยาวเมล็ดแต่งรวงโต สวยมาก
จากที่พี่เนี่ยเคยทำนามาเนี่ยพี่ครั้งนี้แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งนี้รู้สึกว่าดีกว่าทุกคราว
ดีกว่าทุกคราวเลย
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนด้วยเพราะว่าลดปุ๋ย
ลดต้นทุนด้วย ลดปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง
ไป1ครั้งก็คือกี่ลูกนะพี่ยืนยันอีก1ครั้งสิคะ
20กระสอบ
แล้วก็ลดเหลือ
ลดเหลือ10กระสอบ
โอเคค่ะ
ข้าวใหญ่กว่าเดิม
เดี๋ยวพี่ชำนาญดูพาดูรวงข้าวสิว่าเป็นไงมั่ง
สวยครับรวงข้าว
น่าพอใจขนาดไหน
<laughs> สวยสวย
นี่ปีนี้
สวยมากเลยนะเม็ดใสทั้งนั้นเลยอ่ะ เม็ดใสทั้งนั้นเลย
เม็ดใส แล้วเราแหวกดูนะแหวกดูนะต้นข้าวเขานะ
ใบไม่มีแดงไม่มีเหลืองเลยอ่ะ ต้นเหลืองเลย
ต้นคือว่า
ธรรมชาติเลย
ขนาดต้นของเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวดูนะโอ้ย โอ้ย จะยังไงดีนี่นะ ปื๊ด นี่นะ
ต้นสวยมากเลย
นี่นะ
ต้นสวยมาก
กี่วันจะเกี่ยวคะเนี่ย
ประมาณ20 วัน
อีก20วันเกี่ยวเนาะเดี๋ยวประมาณก่อน20วันเดี๋ยวขอมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ20 วัน
เป็นความภูมิใจของ4Tree
เต่าโดนที่มาแล้ว
โอเค